สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายน 2022 กัน หลังจากจบ Fed Announcement เมื่อคืนนี้นะครับ ปรากฏว่าหลาย ๆ ตัวจากที่เป็น One Time Framing Down ตอนนี้จบแล้วนะครับ ก็กลับมาเป็น Balancing มียกเว้นแค่ปอนด์ดอลลาร์เท่านั้นที่ยังเป็น One Time Framing Down อยู่นะครับ โอเค มาดูกัน ตัวแรกนะครับยูโรเราจะเห็นว่าก่อน Fed Announcement เมื่อวานนี้นะครับ ราคา Buyer สามารถเอาราคานั้น break high ของวันก่อนหน้าได้แล้วก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Daily One Time Framing Down จบลงแล้วนะครับ ตลาด back กลับเข้าสู่ balance ใน Daily Time Frame นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยหลัง Fed Announcement ปรากฏว่าราคาแทง down กลับลงไปเคลียร์ Target ด้านล่างนะครับ ก็คือ Naked VPOC เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างเคลียร์แล้ว Buyer สามารถ break high ของวันก่อนหน้าได้ และ Seller สามารถเคลียร์ Target downside ได้หมดแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ Daily กลับมาเป็น Balance นะครับ แล้ว Weekly ก็ Balance อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Short Term Bias จะเป็น Neutral หมายความว่ามีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะติดอยู่ใน range นี้สักพักนะครับ โดยถ้าหากว่า Buyer สามารถเอาราคานั้น back กลับขึ้นไปและ break Initial Resistance Zone ได้ที่ 04931 ถึง 05075 สถานการณ์จะค่อนข้าง bullish นะครับใน short term time frame ซึ่งน่าจะสามารถ expand range ขึ้นไปสู่ขอบล่างของ balancing area นี้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเนื่องจากว่ามัน balance ทั้ง 2 time frame โอกาสที่มันจะ break ขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ อาจจะมีไม่มากนักนะครับ มีสิทธิ์สูงสุดที่ราคาน่าจะ balancing อยู่ในกรอบนี้มากกว่าสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรในขณะที่ปอนด์ดอลลาร์นะครับ high ของวันก่อนหน้าอยู่ที่นี่ จะเห็นว่าประมาณนี้นะครับ หลังจาก Fed announcement ถึงแม้ว่า buyer จะ active ได้ค่อนข้างดีมาก แต่ก็ไม่สามารถ break high ของวันก่อนหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจุดที่มันจะจบ one time framing down ใน daily มาเป็น high ของเมื่อวานนี้แทนก็คือที่ 22042 ครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย one time framing down ทั้ง daily และ weekly ยังคงอยู่นะครับสำหรับ pound dollar นั่นหมายความว่า resistance zone 21957 ถึง 22159 จะเป็นโซนสำคัญใน short term นะครับ ถ้าหากว่า buyer สามารถเอาราคานั้น break initial resistance zone ได้ จะเป็นสัญญาณ bullish ใน smaller time frame หรือว่าใน intraday time frame นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถ hold ได้ ก็มีสิทธิสูงที่ราคานั้นจะ expand range ขึ้นไปสู่ target หลัก ก็คือที่ 23004 ถึง 23293 แล้วถ้าสังเกตให้ดีที่นี่คือจุดที่จะจบ weekly one time framing down ด้วย ถ้าหากว่าสามารถเบรกได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นใน short term โซนนี้เป็นโซนสำคัญ ถ้าเบรกไม่ได้ก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ใน yesterday range นะครับ สังเกตดู ถึงแม้ว่า daily จะเป็น one time framing down แต่ว่า short term bias จะเป็น neutral เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเบรกไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะ balancing อยู่ในกรอบนี้ โดยที่น่าจะมี reaction ตอนที่ราคานั้นกลับมา test support zone ทั้ง 2 อันนี้นะครับ ไม่มากก็น้อย นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำนะครับ ก็จบแล้ว one time framing down ใน daily เพราะฉะนั้นใน daily time frame ตลาด back กลับเข้าสู่ balancing phase นะครับ โดยมี potential ว่าจะเป็น fail breakdown pattern ซึ่งโซนที่จะกำหนดนะครับว่าจะเป็น fail breakdown pattern หรือไม่ ก็คือโซน 24 ถึง 29 ตราบใดก็ตามนะครับที่ราคานั้นโฮอยู่เหนือ 24 ถึง 29 ก็มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น fail breakdown pattern ซึ่งเป็น bullish pattern เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า daily จะเป็น balance ถึงแม้ว่า short term bias จะเป็น neutral แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่า ถ้านี่คือ fail breakdown pattern จริง มีสิทธิ์สูงนะครับ ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active แถวแถวนี้ จากนั้นเอาราคานั้น back up กลับขึ้นด้านบน โดย fail breakdown pattern จะมี target อยู่ที่ขอบบนนะครับของ balancing area จะขึ้นไปได้ภายในวันเดียวหรือไม่ ก็ต้องดูนะครับ แต่น่าจะมีโอกาสน้อยนิดนึง คือเราจะเห็นแบบนี้ไม่มากนะครับ นานๆถึงจะเกิดขึ้นที ส่วนใหญ่range ประมาณนี้นะครับ น่าจะต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งมากกว่า 2 วันด้วยซ้ำหรืออย่างเร็วที่สุด 2 วันก่อนจะขึ้นไปถึงนะครับ แต่วงเล็บไว้ว่าถ้าเป็น fail breakdown pattern นะครับ แต่ถ้าราคา back กลับมาใต้ 24 ถึง 29 fail breakdown pattern ก็จะจบไป แล้วตลาดก็น่าจะ balancing ตาม daily time frame และ short term bias นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำ Bitcoin นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จบ one time framing down ใน daily แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ daily time frame ตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase นะครับ ซึ่งถ้ามาสังเกตจะไม่รู้ เพราะว่า high ของวันก่อนหน้าอยู่ที่นี่ก็จริงนะครับ เมื่อวานนี้ราคาขึ้นมาไม่ถึง แต่ในวันนี้ล่าสุดสังเกตเห็นไหมครับ high เมื่อวานนี้อยู่ที่นี่ overnight session break ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้น one time framing down ใน daily จึงจบลงแล้วนะครับ ตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase เพียงแต่ว่ายังห่างไกลจากสถานการณ์ bullish มากนัก นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่มันเบรกลงมามัน expand range ลงมาค่อนข้างไกลมาก การที่เราจะบอกว่าสถานการณ์เริ่ม bullish เราต้องเห็น Bitcoin นั้น back up กลับขึ้นไปแล้ว hold break ด้วยนะครับ hold อยู่เหนือโซนนี้ให้ได้ ซึ่งเป็น balancing breakdown area นะครับ ซึ่งไกลมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับคงจะต้องดูโซนนี้เป็นพิเศษใน short term ถ้ายังติดอยู่ใต้ 22937 ถึง 23299 Seller ยังคง control market อยู่ ถึงแม้ว่า Daily จะเป็น balance แล้วก็ตาม ซึ่งถ้าหากว่า Buyer ไม่สามารถเอาราคานั้นเบรกขึ้นไปได้ ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็น strong buyer จริงๆ เนี่ย ในการ buy กลับขึ้นมาด้านบน การเบรกโซนนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำเนื่องจากว่ามันเป็นโซนหรือว่า resistance zone ที่ใกล้ที่สุด แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ นั่นก็หมายความว่า buyer ที่ buy ตั้งแต่เมื่อวานนี้กลับขึ้นไปเป็น weak buyer เพราะฉะนั้นพอ strong seller เขาเห็น เขาก็จะกลับเข้ามา short แล้วก็เอาราคานั้น back กลับมาที่ low ของเมื่อวานนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่าเบรกได้ลงไปใต้ low ของเมื่อวานนี้ก็คือที่ support zone 19558 ถึง 20071